เรียกว่าเป็นข่าวร้อนว่อนโซเชียลสำหรับกรณีคลิปและภาพหลุดของนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์ทำให้เกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ต่อมาเบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาเปิดใจแบบม้วนเดียวจบโดยเธอยอมรับว่าคนในภาพและคลิปดังกล่าวคือตัวเองและทราบว่าเป็นฝีมือของแฟนเก่านอกวงการที่นำภาพไปขายในราคาสูงถึงหลักแสนอาจเพราะกำลังร้อนเงินทั้งนี้เบียร์ได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนบกสอท.1 เมื่อวันที่ 18 กันยายน 66 ที่ผ่านมาบุคคลบ้านตำรวจคุมตัวแฟนเก่าเบียร์เดอะวอยซ์สอบปมภาพหลุดรู้ตัวคนทำเบียร์เดอะวอยซ์แจงแล้วหลังมีข่าวถูกปล่อยภาพลับโพสต์แรกเบียร์เดอะวอยซ์สื่อความหมายชัดเจนหลังดราม่าภาพหลุดตำรวจบุกค้นบ้านแฟนเก่าเบียร์เดอะวอยซ์วันที่ 22 กันยายน 66 พนักงานสอบสวนได้บุกค้นบ้านพักของผู้ถูกกล่าวหาแล้วโดยเบื้องต้นได้มีการยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นมือถือ iPad Notebook และคอมพิวเตอร์ MacBook เพื่อตรวจสอบหาหลักฐานรวมถึงเชิญตัวมาสอบปากคำในฐานะพยานซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยผู้ถูกกล่าวหาให้การว่าไม่ทราบว่าภาพดังกล่าวหลุดไปได้อย่างไรทั้งนี้เรื่องดังกล่าวอยู่ในระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนคงต้องรอติดตามกันต่อไปเพื่อนร่วมแฉแฟนเก่าเบียร์ล่าสุดวันที่ 23 กันยายนมีผู้ใช้ X Twitter อ้างตัวว่าเป็นเพื่อนเก่าของผู้ถูกกล่าวหาโดยได้โพสต์ข้อความร่ายยาวถึงพฤติกรรมของฝ่ายชายในอดีตเผยว่ารุ่นที่ฝากเล่ามาค่ะตัดสินใจอยู่นานว่าเขียนดีไหมสรุปได้ว่าเขียนผมมีเพื่อนเก่าอยู่คนหนึ่งชื่อตอ เราอยู่โรงแรมศรีวิกรด้วยกัน10 กว่าปีที่แล้วตำบลออกไปตอนหมู่ 4และไปอยู่อเมริกาช่วงนั้น iPhone เวลาซื้อต้องหิ้วนำเข้ามาขายในไทยไม่มีช็อปเหมือนทุกวันนี้มันจึงเกิดไอเดียซื้อกลับมาให้เพื่อนเอาไปขายต่อเพื่อนๆที่ศรีวิกรต่างพากันออเดอร์ให้ลูกค้าตัวเองบางคนหลายสิบเครื่องคนละหลายแสนรวมหลายๆคนเป็นล้านบาทซึ่งครั้งสุดท้ายที่สั่งและส่งเงินให้มันซื้อมันก็โกงไปพร้อมกับการไม่กลับมาไทยถาวรทุกคนเข้าใจแบบนั้นทุกคนแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยเพื่อนทุกเดือดร้อนมากแต่ทำอะไรไม่ได้วันดีคืนดีเหมือนคนอื่นจะเริ่มรู้ว่ามันอยู่ไทยโพสต์รูปสตอรี่เลี้ยงหมาบูลด็อกและเป็นร้านใน IG มีคนติดตามมากพอสมควรซึ่งช่วงนั้นโพสต์ภาพเบียร์ด้วยบ่อยๆคิดว่าคงรู้จักสนิทกันระดับหนึ่งวันนี้ผมเห็นข่าวของเบียร์แวบแรกเลยนึกถึงมันก่อนใครมองอีกมุมเรื่องนี้ใจความไม่ใช่เรื่องของเบียร์แต่เบียร์เป็นหนึ่งในเหยื่อของตอ และอีกหลายๆคนที่โดนอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเลยนะจากเพื่อนเก่าเมืองเองการกลับมาไทยของมันไม่มีใครรู้ว่ามันกลับมาเมื่อไรจนมันไปคบเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งและหลังจากนั้นก็มีคลิปหลุดออกมาจากมันและเพื่อนผู้หญิงคนนี้ได้ทำการแจ้งความตั้งแต่ตอนนั้นแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้และยังได้ข่าวว่าหลังจากนั้นก็ไปทำกับผู้หญิงคนอื่นๆอีก